สรุปผลการดำเนินงานศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดบุรีรัมย์ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2563 จำนวนทั้งสิ้น 30 กิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทย 28 กิจกรรม โครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1 กิจกรรม และกิจกรรมโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 1 กิจกรรม มีจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 6,709 คน กิจกรรมจิตอาสาปณิธานความดีทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา เพื่อถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2563 และวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม 2563 โดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอทุกอำเภอ ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาภายใต้ชื่อกิจกรรม ปณิธานความดี ทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา โดยร่วมกับสถานศึกษาสถาบันการศึกษา เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้มีส่วนร่วมทำกิจกรรมจิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม เป็นการแสดงออกซึ่งความรักชาติ รักแผ่นดิน เป็นแบบอย่างที่ดีในรูปแบบอาสาสมัคร เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของบูรพมหากษัตริย์ไทย และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ โครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ให้แก่ชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติ ให้ความรู้ความเข้าใจในการจัดการสาธารณภัยเบื้องต้น และสนับสนุนให้โครงการจิตอาสาพระราชทานในระดับพื้นที่ให้มีความเข้มแข็งและมีทักษะ ความรู้ ความชำนาญ ในการจัดการภัยพิบัติ อันจะส่งผลให้ประชาชนในชุมชน ท้องถิ่นมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปัจจุบันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ดำเนินการจัดฝึกอบรมแล้วเสร็จจำนวน 34 แห่ง มีผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน 2,025 คน กิจกรรมโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้นำที่ดินในโครงการฟาร์มตัวอย่าง มาใช้สนับสนุนจ้างงานภายใต้โครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 เพื่อให้ฟาร์มตัวอย่างเป็นแหล่งที่สร้างอาหารที่ปลอดภัย แหล่งรายได้ สามารถสร้างเป็นอาชีพได้อย่างยั่งยืน โดยมีระยะเวลาดำเนินการ 20 สัปดาห์ ระหว่างวันที่ 4 พฤษภาคม ถึง 30 กันยายน 2563 โดยโครงการฟาร์มตัวอย่างได้จัดพิธีกราบลาและกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในโอกาสจบโครงการเสร็จสิ้นการฝึกอบรมพัฒนาอาชีพ ด้วยน้อมสำนึกในพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ในวันที่ 6 ตุลาคม 2563 โดยผู้เข้าร่วมโครงการจะน้อมนำเอาความรู้ด้านเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ได้รับไปต่อยอดในการประกอบอาชีพ เพื่อเลี้ยงตนเองและครอบครัวต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจำนงสายบุตร ราษฎรหมู่7บ้านกระเจ้าตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาร่วมในโครงการโควิดต้านภัย 2019 และดิฉันได้มาเข้าร่วมโครงการ <coughs> มีรายรับและมีรายจ่ายมีความรู้มากมายที่มาที่นี่และนำไปปฏิบัติต่อยอดที่บ้าน รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งขอให้พระองค์ทรงพระเจริญและ ขอให้โครงการนี้เจริญต่อไปข้างหน้าค่ะ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายสุวรรณกำลังรำนะครับราษฎรหมู่ที่7บ้านกระเจ้าตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ผมรู้สึก ภูมิใจแล้วก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการต้านภัยโควิดของสมเด็จท่านนะครับที่ฟาร์มตัวอย่างบ้านกระเจ้า โครงการตรงนี้หนึ่งทำให้เราได้เรียนรู้ในด้านการเกษตรทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงหลุมพอเพียงแล้วก็การปลูกผักการทำปุ๋ยชีวภาพอะไรหลายอย่างคือเราประหยัดค่าใช้จ่ายทำไปแล้วขอให้เกิดประโยชน์หนึ่งเราได้ไปทำต่อที่บ้านผมได้ทำต่อที่บ้านแล้วก็ได้แบ่งปันให้ชุมชน ได้ทานนะคือผลผลิตที่ได้ก็จะแบ่งปันที่เหลือก็จะได้ขายให้ลูกหลานมีทุนไปโรงเรียนนะครับตัวนี้ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเป็นอย่างยิ่งนะครับขอพระองค์ทรงพระเจริญนะครับผมจะเอาโครงการตัวนี้ขยายต่อแล้วก็จะทำแบบให้ยั่งยืนต่อไปขอพระองค์ทรงพระเจริญครับสวัสดีครับ